สวัสดีครับพบกับ Channel Artornative กับเกม onepiece bountyrush นั่นเองนะครับผมก็กลับมาพบกับผมคนเดิมนะครับผมคิดถึงเพื่อนๆคิดถึงพี่ๆน้องๆทุกท่านกันเลยทีเดียวนะจ๊ะก็ สำหรับตอนนี้นะครับพี่ก็มีใครยังไม่ทราบนะครับผมพี่มีเพจ stream เกมนะครับผมไปกดไลค์กันได้นะจ๊ะ stream ทุกวัน1 ทุ่มนะครับผมไป ติดตามกันนะครับผมแล้วก็มีรางวัลแจกกันมากมายเลยทีเดียวนะครับผมวันดีคืนดีก็อาจจะมีแจก ID ด้วยโอ้โหโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่ก็คิด คอนเทนต์หนึ่งได้นะครับผมนั่นก็คือช่วงนี้นะครับมีการประจานเกี่ยวกับออโต้คลิกเยอะมากนะครับผมเนื่องจากว่าเขามีอีเวนต์เข้ามานะครับผมอีเวนต์นี้ก็คืออะไรนะครับผม สำหรับอีเวนต์นี้นะครับผมก็เป็นอีเวนต์ Battle Fight นะครับแล้วก็เป็น ขึ้นชื่อว่า Battle Fight ก็คือเราฆ่าอย่างเดียวนะครับผมไม่มีการยึดธงนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าออโต้คลิกเรียกได้ว่าตอนนี้ หลักเขาเรียกว่าเยอะมากๆนั่นเองนะครับผมนะเพราะอะไรนะครับผมเนื่องจากว่ารางวัลผู้ชนะนะครับก็จะได้ พลังโจมตี 18 นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นเหรียญที่พี่ว่าอันนี้เป็นเหรียญที่โหดที่สุดแล้วนะครับผมเป็นเหรียญที่โหดสุดแล้วเพราะมันใส่กับ Attacker โดยตรงด้วยนะครับผมนะ โหดมากๆเลยนะครับผมดังนั้นคนก็พร้อมจะออโต้คลิกนั่นเองนะครับผมนะสำหรับอันดับพี่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง วันนี้ พี่ก็จะไม่ได้มาเล่น Battle Fight แบบธรรมดาเว้ยพี่จะมาทำตัวเองให้เป็นออโต้คลิกเฮ้ย โอ้โหทุกคนจะตกใจว่าโอ้โหพี่ผมหมดศรัทธาในตัวพี่ว่ะพี่แม่งใช้โปรแกรมโกงบอกไม่ใช่เว้ยถุยไม่ใช่นะครับผมคือพี่จะแกล้งเล่นเป็นตัวละครแบบ ใช้ออโต้คลิกนึกออกปะ คือเป็นลักษณะของความเกลียนเล็กๆนะครับผมคือหลอกคนอื่น น้องๆคิดว่าถ้าน้องเจอออโต้คลิกก็คือน้องจะรู้อยู่แล้วว่า เราก็แค่แบบว่า โจมตีมันให้โดนแล้วก็ฆ่าแล้วก็ได้คะแนนฟรีๆไปถูกไหมครับผมแต่นี่พี่จะแกล้งให้คนเข้าใจแบบนั้นแล้วก็มาตีพี่ ซึ่งแล้วก็พี่ก็จะทำแต้มเยอะๆนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะสามารถทำได้ไหมนะจะสามารถหลอกคนอื่นได้หรือเปล่านะอันนี้สนุกแน่นอนนะครับผมนะลองไปชมกันดีกว่านะครับเดี๋ยวพี่เล่นให้ดูสำหรับทีมที่พี่เล่นนะครับผมพี่ไม่ได้ใช้ตัวโบนัสเลยนะครับผมใช้อาคาอินุเป็นซับ150เลยนะครับผมนะแล้วก็ สำหรับแท็กพี่ใส่ไป3แท็กนะครับผมนะพี่เชื่อว่าจะเจออาคาอินุเยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็โรเจอร์พี่ไม่กลัวเลยนะโรเจอร์น่าจะใส่ตัวโบนัสมาน่าจะไม่ได้ถึกมากนะครับผมอันนี้สิ่งที่พี่วิเคราะห์นะครับผมพี่ก็ใส่แท็กเป็นทีมหลักไปเลยนะครับผมนะ แต้มอาจจะไม่เยอะแต่ ต้องบอกว่า ค่าเยอะแน่นอนนะครับผมนะโอเคเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับอย่ารอช้าไปชมกันเลย แต่นี่มีคนไทยด้วยครับผมโอเคเราจะเล่นแบบเกือบ auto click นะครับผม เกือบ auto click <laughs> สเน็กแมนเป็นไรวะสเน็กแมนเป็นไรวะ จะเอาเราโอเคโอเคจัดไปครับผมอมตะอมตะใช่ไหมโอเคอมตะอมตะได้อมตะได้ครับผม ไม่เข้าใจว่ามันไม่ใช่เกมยึดธงนะเว้ยเฮ้ยเอาโกลเด้นวีคมัน <laughs> โกลเด้นวีคมาเล่นนี่งงจริงครับผมไม่เป็นไรครับผมก็เราได้แต้มไปนะครับ ดอไปก่อนนะครับหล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 บไปก่อนนะโอเคโอเคโอเค <coughs> นะครับรอ ulti นิดนึงรอ ulti นิดนึง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไอ้นี่มันเดินทำอะไรของเราเฮ้ยมันจะไม่เอาแต้มไงวะ จะไม่ชนะมั้งเนี่ยโอ้ใครมาใครมา ดอสมาลองโอ้โหสวยงามครับผมโอเค โอเคครับผมทีนี้เรายิงไปเลยนะตายครับผมนี่สวยงาม ไอ้ก๊อตน่าจะโหดอยู่นะครับก๊อตน่าจะโหดอยู่โอเค เดี๋ยวเราแกล้ง auto click กันนะครับแกล้ง auto click กันนะครับแกล้ง auto click กัน คนไทยแต่เข้าใจผมผิดไปเลยฮะ แกล้งก่อนแกล้งก่อนแกล้งก่อนใจเย็นแกล้งก่อนแกล้งก่อน มันอมตะนะมันอมตะนะ โอเคโอ้ยนี่ไม่ไหวว่ะเดี๋ยวกัน ตายครับผมรู้เรื่อง เป็นไงพี่อมตะป่ะน้อง พี่อมตะเลยนะเนี่ยช็อตเนี้ย ยิงใครวะเนี่ยตอนเนี้ยเฮ้ยมันยิงกำแพงว่ะเฮ้ยมันยิงกำแพงของจริงเลยนะ ตายครับผมโอเคโอเด้งแตกครับผม 7,000 นะเบาๆอะ เดินหนีเดินหนีเดินหนีผมกลัวโรเจอร์ว่ะจริงโรเจอร์แม่งมาว่ะเดี๋ยวโรเจอร์แม่งเอาว่ะโรเจอร์แม่งเอาว่ะ สวยงามสเน็กแมนแม่งสวยว่ะเราแกล้งกันนะครับแกล้ง auto click กันนะครับโอเคโอเคเบาๆครับผมนี่ต่อยลมต่อยลม โคตรมันเลยว่ะเกมเป็นบ้าเลยวะเนี่ยวันนี้ ต่อยลมครับผมแกล้งแกล้งแกล้ง ถ้าโดนประจานก็มาดูคลิปผมนะครับผมนะฝากติดตามคลิปผมด้วยนะจ๊ะโอเคครับผมอ้าวยังมาอีกเหรอโอ้โหติดใบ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 วะติดใบติดใบ <laughs> ติดใบแต่มันอัดเบาอะมันอัดเบามันอัดผมเบานะครับผมมันอัดผมเบามากนะโอเคกลับมา auto click ครับกลับมาใช้โหมด auto click ครับผมโอเคจัดไป คือไม่เข้าใจว่าทำไมถึงใช้ตัวนั้นมาเล่นนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรก็ถือว่าสนุกกันไปครับ ผมไม่ค่อยทำแต้มนะผมไม่ค่อยทำแต้มนะ สวยโรเจอร์มา โรเจอร์มาไม่แตกครับผมโอเค เป็นไงยังรอดอยู่ ยิงใส่มันเป็นผมว่ามันเป็นไข่วะในเนี้ยเดี๋ยวต้องยิงใส่มันหน่อยนะครับผม แตกอีกก็มั่วไปหมดโอเคดอนหนีอะดอนหนีก่อนนะครับ ไอ้มุมกล้องไม่ดีมุมกล้องไม่ดีต้องหันไปทางนู้นนะผม ต้องหันไปทางนู้นโอเค โอเคครับ ตอนนี้ผมรอมาตะหนึ่งครับถ้าไม่มีมาตะผมลำบากนะครับผมนี่ดูดิโหเอ้ยคนเราจะกำลัง auto click เพื่อน auto click ไอ้นี่ยุ่งอย่างเลยยุ่งอย่างเลยยุ่งทุกเรื่องเลยนะครับผมโอเค auto click โอ้ไม่มีแล้วครับผมนะโอ้โหแมตช์นี้แบบ basic มากเลยอะเสียดาย <laughs> กดไลค์ครับผม เอาละครับผมมาจัดกันหน่อยดีกว่านะจ๊ะ กดส่งยิ้มไปส่งยิ้มไป ส่งยิ้มไปเว้ย <laughs> พร้อมจะเกรียนครับผมไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะ ส่งยิ้มส่งยิ้มส่งยิ้มรัวๆครับผมจังหวะนี้ ส่งยิ้มรัวๆนะจ๊ะส่งยิ้มรัวๆนะจ๊ะ <laughs> มาดูนะครับผมเขาจะเชื่อหรือเปล่านะครับผมนะ ไปแล้วครับผม มา ต่อยพร้อมกับไอ้รอบรุจิเลยนะครับแต่เราจะเป็นแบบ auto click แบบเนียนๆนิดหนึ่งนะเนียนๆนิดหนึ่งนะก็คือจะต่อยลมไปก่อนนะครับผมต่อยลมไปก่อนนะ ต่อยลมไปก่อนนะครับผม ต่อยลมไปก่อนใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะครับค่อยๆไปโอ้โหมาเว้ย นี่มีดอทด้วย มีดอทมาก่อนเดี๋ยวตายนะครับผม โอเคโอเคโอเค auto click ต้อง auto click ฮะต้อง auto click ต้อง auto click ต้องเนียนครับต้องเนียน <laughs> ต้องเนียนต้องเนียนนิดนึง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 หลบออกมาก่อนครับ ต้องเนียนนิดนึง เรียบร้อยครับผม2ตัวครับผมหลบออกมาก่อน <laughs> โอ้มันจริงๆครับผม ต่อยลมก่อนต่อยลมก่อนให้เพื่อนบวกกันนะครับผมให้เพื่อนบวกก่อน ตอนนี้เพื่อนกำลังบวกอย่างดุเดือดนะครับผมแต้มห่างกันแค่1,000 เดียวนะ มาดูนะครับผมแก้เกมไงดี ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเข้าไปครับผมค่อยๆเข้าไป ไอ้โรเจอร์ตัวนั้นมันก็ auto click นะครับผมนะ โอเคครับผม ยิงตายครับผมนะโอ้ยโดนช็อต โดนช็อตว่ะโดนช็อตว่ะ โดนช็อตว่ะเดี๋ยวหลบมาก่อนแต้ม 5,000 แต้ม 5,000 เราหลบมาก่อนนะ หลบมาก่อนนะโอเคแต้มเริ่มขาดนะครับผมแต้มเริ่มขาดแต้มเริ่มขาดโอเคโอเค โอเคต้องระวังแชงนะต้องระวังแชงนะโอเคอุ้ยแต่เพื่อนเล่นดีเพื่อนเล่นดี แตกหนึ่งโอ้โห โดนนะผม แม่ตอนนี้ไม่ค่อยตึงนะครับผมมีคิดที่น่าจะโหดอยู่นะครับผม คิดมาว่ะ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  <laughs> ลงมากัน คิดมาว่ะคิดมาว่ะเฮ้ยคิดมาว่ะแตกแล้วครับผมไอ้โรเจอร์ auto click ไปไกลไปโรเจอร์ auto click ไปไกลไป โรเจอร์ auto click เหรอฮะ auto click เหรอฮะ auto click เหรอโรเจอร์ ปาดใส่เราเหรอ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 ตายครับผมสวยอุ้ยโดนช็อตโดนช็อตโดนช็อต แรงอยู่นะเนี่ยแรงอยู่ แรงอยู่ครับผม เขาจะฆ่าเรานะเขาจะฆ่าเราโอเคโอ้โหแล้วเราไม่เด้งเลือดว่ะ งานเข้าแล้ว แต้มเยอะไปนิดนึงครับผมน่าจะภาระเพื่อนแล้วนะครับจังหวะนี้ มาดูว่ากัปตันคิด แม่งจะมาป่ะครับผมมันอาจจะมานะครับผมนั่นมันมาครับมันเอาครับมันเอา มันเอาอ่ะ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 มันเอามันดอนมาแล้วนะครับผม สวยงามครับผมสวยงามตามท้องเรื่องครับสวยงามตามท้องเรื่องครับกัปตันคิดแตกไปก่อนนะครับหนึ่งตัวแต่เราไม่ได้ฆ่านะครับเราไม่ได้ฆ่าโอเคสวยงามครับผมโอ้กัปตันคิด มันเชื่อเว้ยมันเชื่อว่าเราต้องคลิกเว้ยมันเชื่อว่าเราต้องคลิกเว้ย โอ้โหชนะไปครับผมแต้ม 16,000 โคตรงาม กดไลค์โซโลครับเมื่อกี้เขาปกป้องเรา มาแล้วครับผมจัดมา ชุบกระดึบกระดึบนี่ นี่ นี่ปกติ auto click มันจะไปข้างหน้าอย่างงี้เว้ยเพื่อนจะไปข้างหน้าอย่างงี้เว้ยแต่ผมแบบฉีกผมฉีกออกมานิดนึงนะครับผมเพราะว่า ไม่งั้นเราจะบุกไม่ได้เว้ยมันจะติดนะครับผม ค่อยๆนะครับผมเดี๋ยวแต้มจะเริ่มขาดเองฮะแต้มจะเริ่มขาดเองฮะ ไปครับผมหนึ่งศพครับเรียบร้อยครับผม <coughs> แต้มมันจะเริ่มขาดเองนะครับผมไอ้นี่ auto click แน่นอนครับ ยิงมาถึงนี่นะครับผมลมนะครับผมต่อยลมนะ ต่อยลมนะมันต่อยลมผมก็ต่อยลมคืนเนี่ยผมก็ต่อยลมคืนเนี่ยตายเป็นไง auto click กับมึงนะ ไปไกลไปนะครับผมสวยงามนี่เป็นไงแต้ม 3,000 แล้วเบาๆครับผมโอ้แต่เพื่อนเราจะตายว่ะเฮ้ยเพื่อนเราจะตายว่ะ ไม่ดีเลยครับผมหลบมาหลบมาเฮ้ยหลบมาดิ แต้มเยอะหลบมาดิ โอเคมันไม่มีเลือดนะครับผมนะหมวดนี้ไม่มีเลือดนะครับผม โอเค ค่อยๆเข้าไปครับค่อยๆเข้าไปฮะ โอ้โหตายครับผมนั่นไง ตายหมดครับผมโอ้โหตายหมดเลยว่ะ ตายหมดว่ะหลบมาก่อน หลบมาก่อน แม่งเฮ้ยหลบมาก่อน ห่างกันพันเดียว โอเคครับผมโรเจอร์จะเอาเรานะครับโรเจอร์จะเอาเรา มันโง่แล้วครับผมมันจะเอาเราครับผม โดนไปดิครับโดนไปไกลไปไม่ตายไม่ตายนะครับผมเพื่อนเราฆ่าไม่ตายแต่เลือดมันน้อยนะเลือดมันน้อยนะโอเคสวยงามครับผม เดี๋ยวมันจะปาดเรามันจะปาดเรามันจะปาดเรานะครับใครนู้ก็แตกนะครับผมโอเคอย่างนี้เดินได้ครับผมเดินขึ้นไปลุยนะครับผม ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอเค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 ค่อยๆใช้ค่อยๆใช้ ตายครับผมนั่นแหละ หลบมากันเฮ้ยดอทออกมา เป็นไง auto click แม่ง dodge ด้วย auto click แม่ง dodge ด้วยโคตรเก่งเลย ครับผมแต้ม 5,000 นะตอนนี้ถอยกันนะครับต้องถอยแบบ auto click นะถอย auto click ครับผมถอยแบบธรรมดาไม่ได้นะครับผมนะแล้วก็รอ รอเลือดนิดนึงรอเลือดนิดนึงโอเคบิ๊กมัม ลูฟี่มาครับผมลูฟี่มาโอเคจะไป ต้องช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยแตกครับผมนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันเอาเราเว้ยมันเอาเรามันเอาเรามันไม่ได้แล้วครับผมมันอมตะมันอมตะมันอมตะต้องหลบกันนะแต่มันโดนเบาโดนเราเบานะครับผม โดนเราเบานะโดนเราเบาโอเคโอเคเอ้ยตายดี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 โอเคโอเคตัวเดียวเอาไม่ลงดีเว้ยเฮ้ย เอาไฟกันไปเลยดีกว่า auto click มา ใครดูธรรมดากับ auto click ครับผมธรรมดา auto click เว้ยธรรมดา auto click เว้ยแตกครับผมเจอ auto click ฆ่าไปดิเจอ auto click ฆ่าไปดิ เอาดิเอาดิใครวะนี่ใครวะ นี่ใครวะเอาดิ13,000จัดไปครับผมบิ๊กมัมบิ๊กมัมแม่งเอา โอ้โหเดือดจริงๆครับผมเดือด ไม่รู้มันเชื่อป่ะนะช็อตเนี้ยผมก็กลัวแม่งไม่เชื่อนะเว้ย นะครับผมกดไลค์เกิดมาลุยครับผมจัดไปเอาละครับก็จบกันไปนะครับสำหรับโหมด Battle Fight นะครับผมซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เป็นเรียกว่าไปเกลียนเขาเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะก็ถือว่าขำๆนะครับผมแล้ว ส่วนตัวพี่ก็ไม่ได้ใช้ auto click นะครับผมแล้วก็เรือพี่ก็ไม่มีคนใช้นะครับผมนะโอเคนะครับผมแล้วก็ไม่สนับสนุนในการใช้ auto click เลยนะครับผมเพราะมันเป็นการเอาเปรียบผู้เล่นคนอื่นอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็เสียใจนะครับผมแต่ว่าความผิดเหล่านี้นะครับผมโทษให้กับค่ายเกมแล้วกันนะครับผมเพราะว่าค่ายเกมไม่ยอมแบนสักทีนะ นะครับผมแล้วผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าอนาคตคนที่ใช้โปรแกรมโกงมีโอกาสโดนแบนแน่นอนนะครับถ้าเรามีการร้องเรียนเข้าไปนะครับผมนะผมเชื่อว่าน่าจะดีขึ้นนะ ประมาณนั้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่คาดหวังว่ามันคงจะดีขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับ Channel Artornative นะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าเลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปติดตามเพจ Artornative ได้นะครับเรามีการแจก ID และมีการ stream ทุกวัน 1 ทุ่มนะครับผมยังไงฝากกดติดตามกันด้วย นะจ๊ะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า กับ Artornative สวัสดีครับผม